สวัสดีค่ะทุกๆคน ดูค่ะดู super spicy ค่ะ วันนี้นกจะมารีวิวมาม่าซุปเปอร์เผ็ดนะคะอของประเทศเกาหลี แล้วนกก็ได้มาจากร้านอาหารจีนนะคะ Hello everyone, today I'm going to show you a Korean noodle which is super spicy, and I have got it from Chinese shop, but it's product from Korea. Let's see, look, look, it's super spicy. Let's see how spicy. How to cook it. So it's all in English. It's good. นะคะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ในปริมาณ ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่นูโดลเข้าไป รวมทั้งในซองผงในซองด้วยนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ต้มต่ออีกประมาณ สี่ นาทีครึ่งนะคะ แล้วก็ให้คนให้ดีด้วยนะคะ I love vegetables, so I put leek, carrot and onion. สำหรับคนชอบผักอย่างนกนะคะ นกก็ใส่ leek นะคะ ก็คือกระเทียมต้นหรือว่าหอมยักษ์นะคะ แล้วก็แครอทแล้วก็หอมใหญ่ด้วยค่ะ It's boiling now, so let's put noodles in. ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เตรียมใส่เส้นมาม่าได้เลยค่ะ This is uh, one of the sachets in the pack. There are two sachets in it. อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงที่อยู่ในซองนะคะ มีสองซองด้วยกันค่ะ Boil about four minutes and a half. ต้มต่อนะคะ ประมาณ สี่ นาทีครึ่งค่ะ ตามที่เขาบอกไว้ในแพ็คเลยนะคะ Stir well. Mmm, smell so good. คนให้เข้ากันดีนะคะ มันหอมมากๆเลยค่ะ After about five minutes, it looks so good. ประมาณ ห้า นาทีผ่านไปนะคะ ก็ได้มาม่าที่มันดูน่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะทุกคน มาดูว่า มันจะซุปเปอร์เผ็ดขนาดไหน เราเคยลอง ที่มันแบบ ไม่ซุปเปอร์มาแล้วนะคะ มันก็เผ็ดแต่มันไม่เผ็ดมากนะ คือ กินแป๊บเดียวไม่เผ็ดแต่กินไปนานก็เผ็ดอยู่ อันนี้มาดูว่า อันนี้มันจะเผ็ดแค่ไหนนะ เราก็ใส่ผักไปด้วย ขออนุญาตเป่าก่อน น่าจะเป็นอันเดียวกับที่นกเคยซื้อ มันก็ไม่เผ็ดมากนะ ตอนนี้ที่กินอะ เผ็ดยังไม่เท่าไหร่นะคะ ร้อนเนี่ย เส้นนุ่มดีนะคะ แต่ว่า ไม่เผ็ดไม่แบบซุปเปอร์เท่าไหร่นะ แต่ถ้ากินหมดนี้ก็น่าจะน่าจะเผ็ดนะคะ น่าจะเผ็ดร้อน อันนี้คือมันแบบ มันเผ็ดร้อนอะ นกเริ่มจาก มีความเผ็ดร้อนขึ้นมานะคะ แต่มันไม่ใช่แบบ มันร้อนอะมันร้อนเพราะว่า เพราะมันร้อนไง มันไม่ได้เผ็ดแบบ เผ็ดน่ะ คือเผ็ดกับร้อนมันไม่เหมือนกันถูกไหมคะ อันนี้มันออกจะแบบร้อนอะมันแบบ เออ มันแบบร้อนมากกว่าเผ็ดนะคะ มันเหมือน มันเริ่มแล้วค่ะ เริ่ม มันเหมือนกินแกงส้มร้อนๆอ่ะ มันก็ แกงส้มถ้ากินเย็นๆมันก็จะโอเคใช่ไหมคะ น้ำหูน้ำตาไม่ไหล ไม่เผ็ดมาก แต่ถ้ากินตอนที่มันร้อนอ่ะ มันจะประมาณนั้นเลยนะคะ เหมือน เหมือนแบบนั้นอ่ะ แต่มาม่านี่จะกินตอนมันเย็นก็ไม่ได้นะคะ มันก็คงจะอืดแห้ง ไม่อร่อยเหมือนกันนะคะ ก็ต้อง ทน กินร้อนๆให้น้ำหูน้ำตาไหลไปค่ะเนี่ย แก้หวัดได้ดีมาก พอทุกอย่างมันจะออกมาหมดนะคะ น้ำเหลืองน้ำลายเสลดน้ำเมือกน้ำมูก มันก็จะทำให้ เอ่อ ไข้ของเรานะคะ หายไป จะว่าไหม จะว่าไหมถ้านกสั่งน้ำมูกเนี่ย เริ่มนะคะ เริ่มความร้อน มันร้อนในเหงือกเลย ร้อนในปากเลยเนี่ย มันเผาปากเรารอบๆเลยนะคะ ผักนกอร่อยมาก กระเทียมต้นนะคะ หอมยักษ์อ่ะ ต้นหอมยักษ์ แล้วก็แครอท แล้วก็หอมใหญ่ ก็สไลด์ชิ้นบางๆนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะร้อน มันจะทำให้เรายิ่งกินยิ่งร้อนนะคะ มันอมความร้อนเนาะ ถ้ามันเป็นชิ้นๆอ่ะ มาแล้วนะคะ น้ำมูกน้ำเหลืองน้ำลาย เสลด ทุกคน นกนึกว่า มันจะเผ็ดร้อนกว่านี้นะคะ เอาจริงๆ นกขอตัวไป สั่งน้ำมูกน้ำตาน้ำลายน้ำ น้ำเหลืองน้ำเมือกน้ำ น้ำดีน้ำอะไรก่อนนะคะ เดี๋ยว มันจะไม่สุภาพนะ